สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ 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 ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเขียด บ่ได้ซีเรียส ปิ้งนกปิ้งกา จักหน่อยปิ้งไก่กลับมา จักหน่อยปิ้งไก่กลับมา ปิ้งเป็ดนั่นหนาเป็นตาแซ่บหลาย มันจะซื้อน้ำลายกะเหีย เห็นแล้วอยากเลีย หาแนวมาถอน หาแนวมาถอน เอา จั่ว เฮ้ เฮ้ ตี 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 โอ้ย ตาตั้ง ตาตั้งกำลังสอแสบ กินของแสบ อยู่ทุ่งนา กินของปลา ปลาน้องว่ามันแสบ ปิ้งปลาเข็งใหญ่ แสบกลางน้อง คอยนั่งท่า คนสิไปหา ไปกินปิ้งปลาเข็งน้อยปลาคอใหญ่ สิเตรียมท่าปลาให้ใหญ่ๆ สิเตรียมท่าตีให้ใหญ่ๆ ปลาเข็งน้อยมันเร้าใจ ปิ้งปลาเข็งใหญ่แซ่บเด้อลา ปลาสนปลาคอน้อยใหญ่ อยากได้กุ้งหอยปูปลา หัวน้อยหัวใหญ่กะยา มาจะไปมาเตรียมตีไว้โลด งานซ้ายงานหน้างานหลัง อยากปลาเข็งมาเตรียมตีแน่ เตรียมตีแน่ เฮ้ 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 ตี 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 ขอบคุณแดนเซอร์ ขอบคุณ FM95 มหานคร ฉันได้กลับมาอีก เหมือนมาบ้านของตัวเองนะเนี่ย ถ้ามามันต้องสนุกแน่นอน ร็อคออนซอนนะ เฮ้ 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 พอยามมือทาอาจสิไปหา ไปกินปิ้งปลา เข็งน้อยปลาค่อใหญ่ สิเตรียมผ้าไปไปใหญ่ใหญ่ สิเตรียมผ้าไปไปใหญ่ใหญ่ ปลาเข็งน้อยมันเร้าใจ ปิ้งปลาเข็งใหญ่แซ่บเด้อนา บ่สนปลาค่อน้อยใหญ่ บ่เคยอยากได้กุ้งหอยปูปลา หัวน้อยหัวใหญ่กะยา บ่ต้องมาหีมาเตรียมตีไว้โลด งานซ้ายงานหน้างานหลัง ย่านปลาเข็งพัง เตรียมตีแน่ เตรียมตีแน่ ตี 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 แน่นอนซิงเกิลใหม่ล่าสุด ร็อคออนซอน ตี้หีบ ฮักนีเรคคอร์ดจัดให้ Merry Christmas and Happy New Year ครับพี่น้อง โอ้ย กว่าข่อยสิมาฮอด เดินทางไกลมาจาก LA ลอสแองเจลิสบ้านข้อยพุ้นน่ะ สมัยก่อนก็จะมีเพลงไปไล่แย้เมียห่ามถึงชั่วก็ผัวเธอ แขกขายมุ้งซึ่งเปิดปี สมัยนี้มาใหม่ มากับซิงเกิลใหม่ล่าสุด ฮักนีเรคคอร์ดจัดให้ เพลงตี้หีบ ขอฟังได้แล้วนะ FM 95 ลูกทุ่งมหานคร ขอบคุณ และก็ขอบคุณ Merry Christmas and Happy New Year ขอให้รวย ขอให้รวย รวย รวย พบกับน้องแก้มต่อเลยครับ